ครับก็สวัสดีครับวันนี้ผมอาจารย์เฉลิมขวัญเหรียญทองนะครับก็จะมา เอ่อ เรียกว่าวิเคราะห์เกมตัวอย่างนะครับการ ยืนตำแหน่งการเล่นการกดดันแดนบนของ แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับว่าเขามีระบบการเล่นอย่างไรนะครับ เอ่อในที่นี้ผมยกตัวอย่างแมตช์ของแมตช์ชิง ในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับระหว่างอินเตอร์มิลานกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับการเล่น High Pressing ของ แมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นยืนในระบบ สอง สี่ สี่ นะครับก็เพื่อเพิ่มจำนวนผู้เล่นในแต่ละแดนเข้าไปนะครับ ในตัวอย่างนี้นะครับในภาพที่เห็นอินเตอร์มิลานนั้นเล่นระบบ สี่ สี่ สอง ในระบบ ตรงกลางเป็น diamond นะครับ ซิตี้เองก็ต้องเพิ่มจำนวนผู้เล่นในแดนกลางให้ไปเท่ากับจำนวนผู้เล่นของอินเตอร์มิลานเหมือนกันก็คือตรงกลางนั้นสี่คนนะครับทีนี้เราไปดูการยืนว่าไอ้สอง สี่ สี่เนี่ย ซิตี้เขามีการยืนอย่างไรนะครับดูในภาพกราฟิกเราจะได้เห็นว่า ตัว ริมเส้นแดนบนด้านขวานั้นก็เป็นเบอร์นาโดซินวานั้นยืน ระหว่างประมาณสัก สามสิบหลานะครับสามสิบหลาหรือยี่สิบแปดหลาประมาณนั้นยี่สิบสี่หลายี่สิบห้าหลา นะกดค้ำไว้ระหว่าง เซนเตอร์แบ็กกับแบ็กนะครับ มีคนก็คือฮาแลนด์นะครับคนที่สองคนที่สามก็เควินเดอบรอยน์นะครับคนที่สี่นั้นแจ็คกิลลิตนะเราจะเห็นว่าสี่คนนั้น ยืนอยู่ตรงหน้า เอ่อเส้นสิบแปดหลาหรือประมาณสักยี่สิบห้าหลาที่ผมบอก นะคอยกดดัน ผู้รักษาประตูแล้วก็กดดันเซนเตอร์แบ็กสองคนแล้วก็แบ็กด้านข้างพร้อมกับ mark คู่ต่อสู้ตรงแดนมิดฟิลด์ที่จะรับบอลจากประตูตรงกลางอีกนะฮะก็จะเป็นภาพนี้ที่เราเห็นนะครับส่วนในลายที่สอง นะฮะลายที่สองก็จะมีสโตนเห็นไหมฮะซึ่งเล่นแบ็กก็จะยืนเดินขึ้นมาในแดนมิดฟิลด์เลยฮะมีโรดี้ นะครับมีกุนโดกันแล้วก็นาธานอาเก้นะฮะสี่คนนี้ก็จะดันมาเป็นลายเดียวกันอีกนะครับ สี่แถวที่สองก็คือหมายความว่าสโตนนั้นคอยเดินขึ้นไปบีบแบ็กด้านบน นะฮะโรดี้นั้นคอยเอ่อคุมโซนตรงกลางแล้วคอย marking มิดฟิลด์ของ เอ่ออินเตอร์ด้วยในขณะเดียวกันกุนโดกันก็ทำเช่นเดียวกันกับโรดี้ นะครับอาเก้ก็ทำเช่นเดียวกับสโตนคอยดันขึ้นมาเพื่อ เอ่อ กดดันแบ็กนะหรือถ้าผู้รักษาประตูออกบอลให้แบ็ก หรือมิดฟิลด์เมื่อไหร่นะครับสี่คนนี้จะเข้าประกบ mark ชิดแล้วก็จะถอยตรงกลางตรงด้านหน้าสี่คนนั้นลงมาเล่นแซนด์วิชหรือคอยประกบ คู่ต่อสู้อีกที นะครับส่วนแดนหลังสองคน นะครับ มานูเอลอาการยี่นั้นคอยประกบศูนย์หน้าหนึ่งคนแล้วก็ รูเบนดีอาร์ตนั้นคอยประกบศูนย์หน้าอีกหนึ่งคน อันนี้ก็จะครบคู่ในการ marking ในการประกบคู่ในการเล่น High Pressing ของ แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับอันนี้ก็เป็น การวิเคราะห์ เกมตัวอย่างนะครับของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ